สวัสดีครับ พร้อมไหมถามใจตัวเองดูนี่ อย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งคิดจะพัก คิดจะพักคิดถึง อะไร ให้ตอบ ตอบก่อน ตอบก่อนเรียน ถ้าครูพูดว่าคิดจะพักคิดถึง รู้นะว่าหลายคนตอบว่าที่นอน หลายคนบอกว่าคิดถึงผู้ชาย หลายคนบอกว่าคิดถึงคิดแคท ก็แล้วแต่จะคิดนะครับว่าคิดอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้มาคิดตามครูก่อน โอเคนะ ตอบให้ความร่วมมือนะครับ แล้วหนูจะรู้เรื่อง โอเค ขอบคุณทุกคนมากที่ตอบนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ และขอแช่งล่วงหน้านะครับ คนที่ไม่ตอบขอให้สิวมันขึ้นที่มุมปากสองเม็ดนะครับ นะครับ อ่ะ โอเค เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ บอกว่า ทฤษฎี โอ้ยเจอคำว่าทฤษฎีครับ เหนื่อยเหลือเกิน บอกว่าทฤษฎีที่ห้า ถ้า f และ g เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ต่อเนื่องนะจ๊ะ ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ a แล้วบวกกันก็ยังต่อเนื่องครับ ลบกันก็ต่อเนื่องครับ คูณกันก็ต่อเนื่องครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการเอามาหารกันคือตัวส่วนเนี่ย ก็ต้องต่อเนื่อง แต่ว่ามีข้อแม้สำหรับการหารครับ ว่าตัวหารต้องไม่เป็นศูนย์ อันนี้คือทางคณิตศาสตร์จะบังคับเลยครับว่าตัวหารต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ อ่ะ อย่างเช่นข้อนี้บอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับห้า x ลบสาม จงตรวจสอบว่าที่ x เท่ากับศูนย์ต่อเนื่องหรือไม่ วิธีการตรวจสอบว่ามันต่อเนื่องหรือไม่ คุณครูเคยบอกว่าให้เขียนเส้นจำนวนนะครับ พอพวกเราเขียนเส้นจำนวนเสร็จเรียบร้อยครับ จุดเกิดเหตุครูเขียนว่ามันอยู่ที่เลขศูนย์ครับ พอมันอยู่ที่เลขศูนย์คุณครูจะใช้ลูกศรสามทิศทางเข้ามาช่วย เพราะการเช็คต่อเนื่องเนี่ย ลูกศรสามทิศต้องเท่ากัน คืออะไรบ้าง อันแรกครับ ค่าของฟังก์ชันที่ศูนย์เพราะตอนนี้มันมองที่ศูนย์ อันนี้คือข้างบนเนาะ ขวามือคือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านลบครับโทษทีครับด้านบวกหลอกเล่นเฉยๆนะต่อไปครับ อันนี้คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านลบ อย่ามาหลอกครูนะครูเชื่อนะ หนูเป็นคนครับครูไม่ใช่ผี เออ รู้แล้วนะครับ ก็แซวเล่นกันไปสนุกสนานนะครับ อ่ะครูถามว่า เอฟ ศูนย์ได้อะไรลูก ที่ไหนมี x เราแทนด้วยศูนย์ใช่ไหมครับ ออกมาได้ห้าคูณศูนย์ลบสามครูพาทำละเอียดจัง แต่บางคนก็ตอบได้เลยนะครับว่าได้ลบสาม อีกคำถามหนึ่งที่เด็ดพอการถามว่า ข้อนี้กระผมจำเป็นต้องหาลิมิตด้านลบและลิมิตด้านบวกทีละอันหรือเปล่า จำเป็นหรือเปล่า ถามว่าจำเป็นไหมครับ คำตอบก็คือไม่จำเป็น ทำไมถึงบอกว่าไม่จำเป็นหนูจะเห็นว่าไม่ว่า f(x) จะเป็นอะไร ฟังก์ชัน f(x) ยังใช้ตัวนี้ตลอดกาล ดังนั้นเวลาครูหาครับ ครูก็เลยหาลิมิตของ f(x) ที่ x เข้าใกล้ ศูนย์ ได้เลย ก็คือลิมิตของ ห้า x ลบสาม x เข้าใกล้ศูนย์ได้เลยครับ ที่ไหนมี x ครูแทนด้วยเลขศูนย์เข้าไปครับ ก็ได้ลบสาม หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าด้านนี้หนูได้ลบสาม ด้านนี้หนูก็ได้ลบสาม จากตัวเดียวเนี่ย จากตัวเดียวเนี่ยครับ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย เพราะมันสองทางใช่ไหม ค่าของฟังก์ชันก็คือตรงส่วนนี้ครับ ก็ได้ลบสาม คุณครูถามว่าตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สาม เท่ากันไหม เท่ากันใช่ไหม ยังจำได้อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นครับ ข้อนี้ก็เลยบอกว่า เพราะฉะนั้น f ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับศูนย์ ก็แค่นั้นเอง จบ ง่ายดาย แต่มันมีทฤษฎีบทตัวหนึ่งครับ เข้ามาบอก ทฤษฎีบทตัวหนึ่งเข้ามาบอกบอกว่าจากทฤษฎีบทที่สามเนี่ย ถ้าให้ p เป็นฟังก์ชันพหุนาม รู้จักพหุนามใช่ไหมจ๊ะ ลิมิตของ px x เข้าใกล้ a จะได้ pa ทันที ย้ำว่าต้องเป็นพหุนาม พหุนามภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรครับ พี่น้องท่านใดทราบครับ พหุนามภาษาอังกฤษใช้ว่าอะไรครับ ไม่ใช่พหุนาม ไม่ใช่นะครับ ต้องใช้คำว่า polynomial polynomial นะครับ poly แปลว่ามากกว่าหนึ่ง คือ สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปนะครับ อ่ะ พอได้ออกมาแบบนี้ครับ ลิมิตของ px x เข้าใกล้ a เท่ากับ pa ดังนั้นครับ เราก็เลยบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นฟังก์ชันพหุนาม เป็นพหุนามนะ แทนค่าได้เลย ความหมายที่พูดถึง ทฤษฎีบทนี้พูดแค่นี้ ถ้าเป็นพหุนามนะครับ แทนค่าได้เลยข้อนี้จงตรวจสอบว่า f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามหรือเปล่า ต่อเนื่องว่าที่ x เท่ากับสามหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราบอกว่าสำหรับเรื่องของฟังก์ชันครับ เราสามารถมองเป็นสองส่วนเนาะ โดยครูให้ข้างบนครับ ชื่อว่า hx และข้างล่างชื่อว่า gx ลองพิจารณาสิครับว่า hx หรือเขียนสั้นๆว่า h h เป็นอะไร อ่ะ h เป็นอะไร hx ของเราเป็นอะไรครับ เป็นพหุนามใช่ไหม hx ก็เป็นพหุนามนะครับ ถามว่าแล้ว gx ล่ะครับ ก็เป็นพหุนาม ถ้าทั้งคู่เป็นพหุนาม คราวนี้เขาบอกว่าเราสามารถหาลิมิตของฟังก์ชัน hx ที่ x เข้าใกล้ a เนี่ยได้เลยโดยการแทนค่าลงไปด้วย a แต่ตอนนี้ a ของเราก็คือเลข สาม นะครับ มันก็คือลิมิตของ x เข้าใกล้ สาม ฟังก์ชันที่ใช้คืออะไรครับ hx ก็คือ x กำลังสองลบด้วย ห้าเอ็กซ์ ครับ พอได้ออกมาแบบนี้ก็เลยได้ เก้าลบสิบห้า ครับ เก้าลบสิบห้า ออกมาได้ลบหก ขณะเดียวกันบรรทัดข้างล่าง บรรทัดข้างล่างในที่นี้ครับ ลิมิตของฟังก์ชัน gx เมื่อ x เข้าใกล้ a ถูกปะ มันก็คือลิมิตของของใครครับ ลิมิตของ x ลบสอง x เข้าใกล้ สาม ครับ ก็แทนค่าลงไปครับ ได้ออกมากลายเป็น สามลบสอง ได้ หนึ่ง จบเนาะ เพราะฉะนั้นครับ ในที่นี้ ถ้าเราเห็นไหม ว่าข้างบนก็ต่อเนื่อง ข้างล่างก็ต่อเนื่องหาค่าได้ ข้างบนเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องใช่ไหมล่ะ hx ก็ต่อเนื่องครับ gx ก็ต่อเนื่องครับ ถ้าต่อเนื่องพหุนามทั้งคู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราจะเห็นว่าลิมิตของ fx x เข้าใกล้ สาม บางคนบอกว่าทำบรรทัดนี้ได้เลยครับ ใช่ครับ ทำบรรทัดนี้ได้เลย มันก็คือลิมิตของ x กำลังสองลบด้วย ห้าเอ็กซ์ ส่วนด้วย x ลบสอง x เข้าใกล้ สาม ได้อะไรครับ ได้ออกมากลายเป็น เก้าลบสิบห้า ส่วนด้วย สามลบสอง ออกมาได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบหก ซึ่งถ้าเกิดเราใช้วิธีข้างบนนี้ เราก็ออกมาเป็นลบหกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะเห็นว่า f เราสรุปนะครับ เพราะฉะนั้น fx เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ สาม จบครับ โอเค เดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปครับ